สวัสดีครับเราอยู่กับรายการในเจมเกมเมอร์ครับ หลังจากที่เราหายกันไปนานนะฮะ
ไหนเหรอคะ
ก็ ผมก็ได้โปรแกรมใหม่มานะฮะ Camtasia ไม่งอก็ได้นะฮะ ก็ ครับ
มีแต่คนดีๆเข้าไปกัน คนเลวๆนี่เดินเฉียดไม่ได้หรอก เห็นเขาบอกว่า
ก็นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ จะมาสอนทำ กับดักนะฮะ อ๋อเปิดเซิร์ฟเวลาแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ทดลองผมนะครับ ก็คือว่ามันเนี่ย มันทำได้สำเร็จนะฮะ ไม่รู้ทำได้ไง ครับ ก็คือแบบนะครับ
พาก่อนทำไม
นะครับ มันขึ้น อีอะไรดอนอะไรนะครับ มันก็สำเร็จนะฮะ ไม่รู้ทำได้ไงนะฮะ มันเหมือนประตูวาร์ปเลยนะฮะ
คุณวันคะ
ก็ทำตามสูตร ผมไปดูคลิปคนอื่นเข้ามา ก็ทำตามสูตร อะไรไม่รู้อ่ะ บล็อก1บวก25อะไรของมันไม่รู้นะฮะ
จริงๆค่ะเล่ามาเถอะนะคะ
แล้วก็เป็นที่เปียโน แล้วก็จะเป็นบ้านผมเองนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก
คุณวันคะ
อันนี้ก็จะเป็น
คุณวันคะ
ไฟแม่งค้าง
พาอยากเจอคุณลุงคนนี้นะคะ
ลุงเองก็ไม่อยากเป็นคนบ้าในสายตาของคนอื่นหรอก
ดิฉันอยู่ใกล้ความเป็นบ้ามากกว่าที่คุณลุงคิดค่ะ
ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไปเล่นๆ มัน มันดับแล้ว ยังไงไม่รู้ฮะ มันไม่หยุดฮะ นี่ก็จะเป็นที่ผลิตหิน ครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็หินมันก็จะ นะครับก็สัญญาว่าเราจะมาทำกับดักกันนะฮะ แต่ ไม่รู้ว่ามันจะลงคลิปได้หรือเปล่านะผมก็ ไม่ค่อย แน่ใจนะว่าลงได้หรือเปล่า อย่างแรกครับ sticky piston นะฮะ แล้วก็วางอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ก็คงจะรู้นะประตูกลทำยังไง แบบนี้ฮะ อันนี้ก็ดันมาฮะ ตรงนี้ก็เจาะลงไป นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ ขอยาวๆหน่อยนะฮะ ถ้า นะฮะ ชิบหายละ แล้วจะนี่ยังไงอะ โอ้ สงสัยต้อง ขอทำอะไรเล็กน้อยนะฮะ ขอทำ เบอร์อีสกิตเล็กน้อยนะฮะ
แอลคาร์นิทีนหรือวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง เพราะวิตาจากเนเจอร์กิฟเหมือนเดิมเลย
เป็นอีกแล้ว กลัวเราไม่อยาก ก็ โอเค ครับ ก็เรียบกดหลุมไปฮะ เว้นไว้ช่องหนึ่งประมาณ
หวานใสสดชื่นกับแอปเปิ้ลต่างหากล่ะกำลังกิน
โอ้โห
แบบแอปไม่ว่าฟรุตเทเร่รสแอปเปิ้ลหรือ mixed berry ก็ไขมัน 0%จำหน่ายก่อนใครที่ 7-Eleven
ก็วิธีทำนะฮะ ก็ง่ายๆแหละครับ ก็เรื่องกบวงจรนี่ผมไม่ค่อยถนัด ฮะ ก็ มันก็ไม่ถนัดจริงๆฮะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ หนีบแก้หน่อยค่ะ ติดตามภาคต่อความหวานของคู่วิวาห์สุดฮอตชาคริตวุ้นเส้น บ่นว่าพี่จ๋าจะได้แต่งงานเนี้ยคุณคงไม่รู้หรอกว่ากำลังเดินเข้าไปหาคำตอบกับคำถาม
โอเคนะฮะ สมมติ สมมตินะฮะเกาลักนะไม่ใช่
เชลเฮลิกซ์ให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังขับรถที่ดีที่สุดบนท้องถนน
ให้เรา
นักขับอย่างคุณภูมิใจเลือกเชลเฮลิกซ์
เราขอลงไปเล่นน้ำได้ไหมครับ ได้สิคะ แต่ต้องเล่นในสระเท่านั้นนะ ครับ แล้วเดี๋ยวมามีจะไปทำธุระ เดี๋ยวเย็นๆจะกลับมานะคะ ค่ะ ไป มานี่ อ่ะ
ก็วิธีง่ายครับกบวงจรแบบเกรียนๆนะฮะ
ฝากเด็กๆด้วยนะคะคุณนุช
ให้เลือกระหว่างไปวัด กับดูแลเด็กๆเนี่ย หันหลังสนุกกว่าเยอะเลยครับ
คุณพาคะ รู้ทางไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันไปเขียนแผนที่ให้ดีกว่านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วก็นะฮะก็เนียนๆหน่อย ก็ไม่ให้มันเดินหน้าไปได้นะฮะ ตอนนี้ครับไม่รู้เป็นไรฮะนอนดึกไม่ได้ง่วง
ไม่ไปนะครับ อยู่กับดัดดี้นะครับ นะ
จะไปดูแลน้อง ดูแลหมามีแทนดัดดี้เองนะครับ
เฮียเดินมาปุ๊บ โอ้ เดี๋ยวเราต้อง ดูกัน ทำงานของมันด้วย อ๋อ โอ้ แล้วก็ อืมอืม แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย อ้าว